สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่องรายการ XOLUM นะครับ โดยคลิปนี้เป็นรายการ XOLUM Anime Weekly นะครับผม รายการที่จะพาทุกท่านไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารในวงการอนิเมะมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมและฟังกัน จะมีข่าวอนิเมะเรื่องไหนมีการอัปเดต เรื่องไหนมีข่าวคราวที่น่าสนใจ หยิบยกมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ก่อนที่คุณจะรับชมเนื้อหาด้านใน ถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วถูกใจ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง XOLUM กันสักนิดหนึ่งนะครับ และถ้าใครนะครับ อยาก support ค่าข้าวหรือค่ากาแฟพวกผม ตอนนี้ช่องของผมนั้นมีช่องทาง Super Thanks แล้ว มา donate กันได้เลยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับผม เอาละไปเข้าเนื้อหากันเลย ข่าวแรกนะครับ Blue Archive The Animation ปล่อยทีเซอร์ พี วี ตัวแรก เตรียมฉายเมษายนนี้ Blue Archive The Animation อนิเมะเกมมือถือยอดฮิตที่ใครหลายคนชื่นชอบ หลังจากที่มีการประกาศสร้างไปเมื่อเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ล่าสุดทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ ได้ปล่อยทีเซอร์ visual และ พี วี ตัวอย่างแรกออกมาให้รับชมกันแล้ว สำหรับกำหนดการฉายจะเป็นภายในเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังจะถึงนี้นี่เองเหล่าเซนเซทั้งหลาย อย่าลืมติดตามชมฉบับอนิเมะกันด้วยนะครับ Blue Archive นะครับ เป็นเกมแนว อาร์ พี จี ที่มาพร้อมกับกราฟิกแนว สาม ดี อนิเมะสุดน่ารักจาก Nexon และ Yostar ซึ่งฉบับอนิเมะจะมีการผลิตภายใต้โปรดักชันของ Yostar Picture และ Studio Candy Box โดยตัวเกมจะให้เราได้รับบทบาทเป็นอาจารย์ หรือเซนเซในโรงเรียนแห่งหนึ่ง ที่จะต้องรับหน้าที่ดูแล ให้คำแนะนำ และจัดการแก้ปัญหาต่างๆของเรานักเรียนในโรงเรียน นอกจากนี้เรายังสามารถพัฒนาระดับความสัมพันธ์ ความสนิทกับเหล่านักเรียนเพื่อปลดล็อกเรื่องราวของพวกเธอ และพาพวกเธอออกไปร่วมต่อสู้ในด่าน และภารกิจต่างๆร่วมกันได้อีกด้วยครับ ข่าวต่อไป ภาพยนตร์อนิเมะ Lycoris Recoil อาจกำลังอยู่ระหว่างการสร้าง มีข่าวหลุดให้แฟนๆอนิเมะเรื่อง Lycoris Recoil ได้ลุ้นกัน เพราะเมื่อเร็วๆนี้ คุณชุนสุเกะสุกิโมโตะ พนักงานคนหนึ่งของค่าย เอ วัน Picture ได้ออกมาทวิตใบ้ว่า Lycoris Recoil ฉบับหนังโรงกำลังอยู่ระหว่างการสร้างก่อนที่จะลบทิ้งไปครับ ทั้งนี้ยังไม่ได้มีการประกาศออกมาจากทาง เอ วัน Picture แต่อย่างใด แต่ก็ตรงกับที่บัญชี Twitter ของ Lycoris Recoil เคยออกมาประกาศก่อนหน้านี้ว่า เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม ว่ากำลังเริ่มสร้างโปรเจกต์แอนิเมชันใหม่อยู่ Lycoris Recoil เป็นอนิเมะ original ผลงานกำกับครั้งแรกของคุณอาดาจิชินโกะ ผู้ออกแบบตัวละคร และผู้กำกับภาพหลักของอนิเมะ Sword Art Online และ Working และได้ผู้ออกแบบชุดตัวละครเป็นคุณโอไนคิมิกะ ที่ออกแบบชุดไอดอลของวงโนกิซากะ สี่สิบหก และเคยากิซากะ สี่สิบหก ครับ โดยเป็นเรื่องราวคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นไลโคริโคที่ลูกค้าจะได้ดื่มกาแฟกับของหวานๆและได้เจอกับสาวๆพนักงานที่น่ารักไปกันคนละแบบมาช่วยเยียวยาจิตใจ แต่ว่าบริการของคาเฟ่แห่งนี้ก็ไม่ได้มีแค่นั้น เพราะสาวๆในร้านยังรับปรึกษาเรื่องกลุ้มใจของลูกค้า และให้ความช่วยเหลือตั้งแต่การส่งของเล็กน้อย หรือส่งลูกค้ากลับบ้านยามค่ำคืน ไปจนถึงการกำจัดซอมบี้และไคจูขนาดใหญ่เลยทีเดียว ข่าวต่อไปโมโนกาตาริซีรีส์ประกาศสร้างอนิเมะภาคใหม่ Off and Monster Season โมโนกาตาริซีรีส์หนึ่งในนิยายแนวลึกลับเหนือธรรมชาติอันโด่งดังของอาจารย์อิชินนิชิโอ ถึงแม้ตัวอนิเมะจะมีการทำ final season จนจบไปแล้วเมื่อปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมา แต่จากนิยาย Off Season กับ Monster Season ที่ยังเขียนต่ออยู่ทำให้ล่าสุดมีการประกาศนำนิยายของทั้งสองซีรีส์ใหม่มาสร้างเป็นอนิเมะอีกครั้งแล้ว สำหรับโปรดักชันอนิเมะในครั้งนี้ก็ยังคงเป็นสตูดิโอชาร์ปที่เคยทำอนิเมะให้กับสามซีรีส์แรกนั่นเอง โดยตัวอนิเมะภาคใหม่นี้จะมีชื่อว่า Monogatari Series Orb and Monster Season และกำหนดการฉายและรายละเอียดเพิ่มเติมจะมีการเปิดเผยในอนาคตอันใกล้นี้ ใครที่เป็นแฟนปกรณ์นำของผู้นะครับ บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาด Monogatari Series เป็นซีรีส์นิยายที่ยาวเป็นมหากาพย์ของอาจารย์นิชิโออิชิน ที่ถูกตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์โคดันชา มาตั้งแต่ปี สองพันหก กล่าวถึงปัจจุบันซีรีส์แห่งนี้ได้ถูกตีพิมพ์ออกมาแล้ว ยี่สิบเก้า เล่ม และมีฉบับอนิเมะทั้งหมดสามซีซั่นด้วยกัน โดยเป็นเรื่องเล่าของอารารากิโคโยมิ นักเรียนมัธยม ที่ได้พบเจอกับเด็กสาวที่แต่ละคนนั้นล้วนเกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับ และเขานั้นก็จะคอยช่วยคลี่คลายเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ข่าวต่อไป บก.เผย มังงะ jujutsu Kaisen ผู้เขียนคิดฉากจบไว้รอแล้ว เมื่อเร็วๆนี้ พิธีกรรายการเกี่ยวกับวันพีซได้มีโอกาสไปเยือนกองบรรณาธิการของนิตยสารจัมป์ ซึ่งระหว่างที่ไปเยือนนี้ ก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณจุนย่าฟุกุดะ ซึ่งเป็นบรรณาธิการผู้ดูแลมังงะ jujutsu Kaisen หรือชื่อไทยนะครับ มหาเวทผนึกมารด้วยนั่นเอง และได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมถึงตอนจบของมังงะเรื่องนี้อีกด้วย และการพูดคุยในครั้งนี้ คุณฟุกุดะเปิดเผยว่าอาจารย์เกเกะอาคุทามิผู้เขียนมังงะ ได้ตัดสินใจแล้วว่ามังงะ jujutsu Kaisen จะจบลงอย่างไร และได้อธิบายให้เขาฟังอย่างละเอียดแล้วด้วย ว่าอยากให้เรื่องราวดำเนินอย่างไรบ้าง ตั้งแต่ต้นจนจบ ระหว่างที่ได้พบปะกันครั้งหนึ่ง ทั้งนี้คุณฟุคดะบอกด้วยว่าปกติแล้วนั้น เขาชอบฟังสปอยพล็อตเรื่องของมังงะอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้เขาตั้งตารอชมเลยว่า อาจารย์อาคุทามิจะเขียนผูกเรื่องอย่างไร ให้ออกมาได้อย่างไร ซึ่งในฐานะบรรณาธิการแล้วแล้วก็จุดนี้นะครับ คือจุดที่เขารู้สึกว่ามันน่าสนุกเป็นอย่างมาก ความคิดเห็นของคุณฟุคดะนั้น ถือว่าตรงกับอาจารย์อาคุทามิ ซึ่งเคยเปิดเผยไว้ก่อนหน้านี้ในหนังสือแฟนบุ๊กของ jujutsu Kaisen ว่าได้วางแผนตอนจบไว้แล้ว เหลือแค่ต้องคิดว่าจะมีเนื้อเรื่องไปจนถึงตอนจบที่ว่านี้อย่างไร และนอกจากนี้ยังเคยให้สัมภาษณ์ในการจัมป์เฟสต้าเมื่อปี สองพันสิบเก้า ไว้ด้วยว่า ตอนจบในบรรดาตัวละครสี่ตัวหลักนะครับ คือโกโจ ยูมิ เมกุมิ และโนบาระ ถ้าไม่ใช่หนึ่งในสี่คนที่ตาย ก็จะมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่รอดมาได้ ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับ อาจารย์อาคุทามิ เผยก่อนหน้านี้ในการจัมป์เฟสต้าปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ว่านี่อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่ jujutsu Kaisen จะเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ จึงเป็นไปได้สูงว่ามังงะเรื่องนี้จะอวสานภายในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เองครับ ข่าวสุดท้ายนะครับ ผู้เขียน Strike the Blood เผยว่าที่ทำได้เป็นอนิเมะจนจบ เพราะยอดขายฉบับแผ่นนั้นดีเลย Strike the Blood หรือสายเลือดแท้ที่สี่ อีกหนึ่งซีรีส์ light novel แอคชั่นแฟนตาซีที่มีการทำเป็นฉบับอนิเมะจำนวน ยี่สิบสี่ ตอน โดย Silver Link และ Connect เมื่อเดือนตุลาคม ปี สองพันสิบสาม ถึงเดือนมีนาคม สองพันสิบสี่ และหลังจากนั้นก็ได้มีการสร้างภาคต่อ สอง ภาค เป็นรูปแบบ โอ วี เอ เมื่อปี สองพันสิบหก จนจบภาคที่ หก ซึ่งเป็นซีซั่นสุดท้าย เมื่อเดือนกรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา และถึงแม้ว่าตัวอนิเมะจะไม่ได้ถูกฉายทางทีวี และแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งทั่วไป แต่ก็มีการทำเป็น โอ วี เอ จนจบตามต้นฉบับ ซึ่งเรื่องนี้ทางผู้เขียนอย่างอาจารย์ มิคุโมะ กาคุโตะ ได้เปิดเผยผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัว ว่าที่สามารถทำจนจบได้นั้น เป็นเพราะยอดขายฉบับแผ่นนั้นดีครับ แม้จะอยู่ในยุคนี้ ที่ฉบับแผ่นขายยากกว่ายุคก่อนก็ตาม และก็ต้องถือว่าขอบคุณแฟนๆคลับเรื่องนี้มากเลยจริงๆนะครับ และนี่คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ของรายการ XOLUM Anime Weekly สัปดาห์นี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ มีอนิเมะเรื่องไหนที่ทุกท่านรอคอยกันหรือไม่ เรื่องไหนมีการอัปเดต และถ้าผู้ชมถูกใจ สามารถมาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ก่อนจะจากกันไป ผมขอฝากแฟนฟิกสำหรับแฟนอนิเมะ และเหล่าผู้ชื่นชอบในอนิเมะเรื่อง Overlord โดยจะเป็นเรื่องราวของ player ส่วนหนึ่งที่ถูกย้ายมายังโลกใหม่ ภายหลังที่เกม Yggdrasil ได้ปิดตัวลงไป ซึ่ง player คนนั้นมีชื่อว่าเฮียวกะ แถมเขาไม่ได้มาเพียงคนเดียว แต่มาพร้อมกับ เอ็น พี ซี เผ่าเทพ ที่ความสามารถไม่ต่างไปจาก เอ็น พี ซี ของกิลด์ไออุนโกเลยทีเดียว แต่นอกจากนี้เท่านั้นยังไม่พอ พวกเฮียวกะกับเหล่า เอ็น พี ซี เผ่าเทพที่ว่ามานี้ ยังเป็นกิลด์ The Holy Spirit แถมกิลด์ที่ว่ามานี้ยังมีอันดับกิลด์สูงถึงอันดับที่หนึ่งในเกม Yggdrasil เรื่องราวการปะทะกันระหว่างเฮียวกะกับเหล่า เอ็น พี ซี จากกิลด์ The Holy Spirit และไออุนโก พร้อมเหล่า เอ็น พี ซี จากกิลด์ไออุนโกจะเป็นอย่างไร แฟนๆต้องลองไปตามอ่านกันได้เลยนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ในช่อง description เลย เอาละครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้าคุณผู้ชมถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง XOLUM กันสักนิดหนึ่งนะครับ และถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของช่องเรา อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ